สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเนยก็ได้กล่องใหม่มานะคะพอดีแบบเคอรี่มาส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะเราก็จะมาแกะกล่องนี้กันนะคะ ก่อนแกะนะคะ เราก็ได้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปแล้วรอบนึงนะคะ อันนี้นะคะตัวนี้เนาะ จริงๆอ่ะเราก็แบบลองดูสภาพแล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาของออกมานะคะอ่ะเราก็ฉีดฉีดอีกสักรอบก็ได้นะคะเผื่อนะคะช่วงนี้โควิดเนาะ อ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราก็จะลองมาแกะ จริงๆอ่ะเนยแกะรอบนึงแล้วแต่ว่าเนยยังไม่ได้เอาออกมานะคะ นี่เขาก็จะแพ็คแพ็คมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆออกมาก่อน มันก็จะออกมายากหน่อยนะคะว่าแน่นหนามาก แกะมาได้เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกดีใจนะแต่ว่าเอาออกยากมากเลยค่ะ โอ๊ยทุกคนทุกคน หักแล้วค่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคน อ่ะตัดภาพมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แบบได้แกะออกมาแล้วนะคะ นี่ทุกคนแบบเป็นสีพาสเทลนะคะเนยก็สั่งมาจาก Shopee นะอ่ะเรามาดูกันข้างในนะคะ ก็จะมีแบบเป็นสองชั้นนะคะสองชั้นนะก็จะมีแบบถาดข้างล่างให้นะคะ แล้วก็ตะแกรงข้างบนเนาะมันก็จะแบบอันเล็กๆน่ารักนะคะอุ้ยกระทัดรัดมากเลยนะคะ ก็จะอบได้ประมาณถ้วยนึงนะคะ โอเค วันนี้เนยก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ